เอาละครับวันนี้ก็มีงานเปลี่ยนหลอดไฟ แอล อี ดี VERTITEX นะครับผม อันนี้ก็ติดตั้งลงในรถ MAZDA สอง นะครับผมอ่านี้สำหรับหลอดเดิมก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับผมหรือว่าหลอดไฟที่เป็นสีเหลืองนะครับ เปลี่ยนใหม่นะครับก็จะเป็นหลอดไฟของ VERTITEX นะครับผมนี่เป็นตัวนี้เลย รุ่นนี้ก็จะมี ระบบนะครับผมพัดลมระบายความร้อนนะครับแล้วก็ชิปเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะครับ ก็จะสว่างกว่าเดิมแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็ติดเสร็จแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันเลยครับผม ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหลอดไฟ แอล อี ดี VERTITEX นะครับผมวันนี้ก็ติดตั้งลงในรถ MAZDA สอง นะครับ ก็ติดเสร็จแล้วนะครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม นี่สวยๆเลยนะครับส่วนการตั้งไฟนะครับผมตรงนี้เราก็จะตั้งแบบมาตรฐานเลยนะครับนี่ก็จะมีเส้นกะระยะนะครับบอกให้นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองไฟสูงกันหน่อยครับอันนี้ก็จะเป็นไฟต่ำนะครับ สำหรับขับไปแล้วนะครับรู้สึกว่าแสงไปแยงตาเพื่อนร่วมทางนะครับหรือว่าขับไปแล้วเจอเปิดไฟสูงใส่นะครับปัญหานี้จะไม่เกิดขึ้นนะครับผมติดตั้งกับร้านประเสริฐแอนด์ซาวด์ก็มั่นใจได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่ไฟสูงนะครับอ่าไฟต่ำครับผม โอเคสำหรับหลอดไฟช่วงนี้ก็จะมีโปรโมชั่นนะครับรับส่วนลดสี่ร้อยบาทนะครับผมเมื่อจองคิวติดตั้งล่วงหน้านะครับ